สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสโรชา กุเลาะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบ วันนี้จะมาท่องหมู่ฟังก์ชันและชื่อของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ แอลเคน พันธะเดี่ยว เอ เอ็น อี แอลคีนพันธะคู่ อี เอ็น อี แอลไคน์พันธะสาม วาย เอ็น อี แอลกอฮอล์ อาร์ โอ เอช อาร์นอน เอ เอ็น โอ แอล อีเทอร์ อาร์ โอ อาร์ ออกซิเอน โอ เอ็กซ์ วาย เอ เอ็น อี แอลดีไฮด์ อาร์ ซี โอ เอช อาร์นาน เอ เอ็น เอ แอล คีนไท อาร์ ซี โอ อาร์ อาร์นูน เอ เอ็น โอ เอ็น อี กรดคาร์บอกซิลิก อาร์ ซี โอ เอช อานูอิก เอ เอ็น โอ ซี เอ เอ็น โอ ไอ ซี เอ ซี ไอ ดี เอเทอร์ อาร์ ซี โอ โอ อาร์ อีอาโนเอต เอมีน อาร์ เอ็น เอช ห้อยสอง อานามีน เอ เอ็น เอ เอ็ม ไอ เอ็น อี เอไมด์ อาร์ ซี โอ อาร์ ซี โอ เอ็น เอช ห้อยสอง อานาไมด์ เอ เอ็น เอ เอ็ม ไอ ดี อี ชื่อของสารประกอบอินทรีย์ หนึ่งเมท เอ็ม อี ที เอช สอง เอส อี ที เอช สาม โพร พี อาร์ โอ พี สี่ บิว บี บี ยู ที ห้า แพน พี อี เอ็น ที หก เฮก เฮช อี เอ็กซ์ เจ็ด เฮป เฮช อี พี ที แปด ออก โอ ซี ที เก้า นูน เอ็น โอ เอ็น สิบ เด็ก ดี อี ซี สิบเอ็ด อันเด็ก ยู เอ็น ดี อี ซี สิบสอง โดเด็ก ดี โอ ดี อี ซี